สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ แม่ดาผ้าค่ะ เพราะว่า แดดแจ่มมากเลยนะคะแม่ดาก็จะซักผ้าก่อนนะ เนาะซักผ้าก่อน เห็นว่าลุงพันธุ์ว่าจะมาตำส้มตำนะคะ ก็เลยเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะแม่ดาก็ตำแล้วนะคะ แล้วก็น้องนาเดียก็ตำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังตำอีกได้นะคะ ลูกเดียวลูกเล็ก ๆนะคะ เดี๋ยวเตรียมไว้ให้ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์บอกว่าจะมาตำส้มตำนะคะ รถลุงพันธุ์ทำไมไปจอดไว้ตรงนั้นล่ะ อันนี้มี ชาวบ้านเอาวัวขึ้นมาเลี้ยงเนาะ แต่ว่าวันนี้ควายไม่มาเลยนะบอกว่ามันร้อนนะคะ ควายต้องไปหาหนองน้ำเนาะ ถ้าวันไหนอากาศดีๆครึ้มๆก็จะมี ทั้งวัวทั้งควายนะมันกินหญ้าเนาะ ลุงพันธุ์ มาแม่ตำบักหุ่งนะ ไปเตรียมไว้ให้แล้ว ข้าวเหนียวก็มี ตากินข้าวเทงหรอบ่ ฮะ ได้เพื่อกิน ฮะ เมื่อกินเที่ยงบ่ เดี๋ยวมันมั่วไวเมื่อกินตำบักหุ่งน้ำกัน กำลัง อ๋อ ว่าเสื่องมากอะมันกินยาอยู่นี่ละมันบ่ไปใส่ดอก กำลังสิตำบักหุ่ง ให้มันอยู่โฮมนี่ล่ะ แดดร้อนมันก็อยากเศร้าห่มเนาะ บ่คันเอาอีกก็สิไปเก็บมาให้หมกหุ่งเฮาบ่อึด
หุ่งไล่เนาะยกขึ้น
เออ
ช่วงนี้ก็พักเที่ยงพอดีแล้วพี่น้องไอ้เที่ยงกว่าๆแล้ว เที่ยงกว่าๆแล้ว สักสองสามคำไปกินข้าววันนึงอะนะมือน่ะ ก็ได้กินข้าวแล้วหมดยาวน่ะ
กินแล้วกินกะเพราก็มีเด้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มี
เออฮันละกินอยู่ฮันละเมื่อกี้ก็ดีผมก็ได้
เออ
ก็เลยโอ้ยหิวข้าวว่ะ ตัดนี่หิวกินวางหนึ่งมัน เนี่ยกินเบอร์ส้มๆเนี่ยนะจะคำสองคำนี่กินลายเนาะ
เอาขูดเอาเบิดนั่นล่ะเสียดายมัน
ว่า
เออตำสองเทื่อแล้วยังมีเบิดอยู่
ป้าตัว